ถ้าคนในครอบครัวของท่านป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ท่านจะทำอย่างไร สวัสดีครับ ผมหมอยุทธนา ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหารและตับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ถ้าคนในครอบครัวของท่านป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ท่านไม่ต้องตกใจครับ ปกติเราจะแนะนำว่าคนที่อายุเกิน 45 ปี ควรจะได้รับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เพื่อตรวจกรองหามะเร็งลำไส้ แต่ถ้าท่านมีประวัติคนในครอบครัวสายตรงท่านเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ท่านเพียงแต่มาส่องกล้องก่อนหน้าที่ท่านอายุ 45 ปี คืออายุ 40 ปีท่านก็มาส่องกล้องเลยนะครับ เพื่อจะได้ตรวจกรองก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ใหญ่คืออะไรครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะเจริญเติบโตจากติ่งเนื้อเล็กๆ ในลำไส้ พอเวลาผ่านไปมันก็โตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เพื่อว่าเราจะไปเจอตอนที่มันยังเป็นติ่งเนื้อเล็กๆ ยังไม่กลายเป็นมะเร็ง แล้วเราตัดมันออกซะก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็ง ถ้าท่านสงสัยว่ามีญาติพี่น้องเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และกังวลว่าเราจะเป็นหรือเปล่า ขอเชิญท่านที่หน่วยทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครับผม